โอเคนะครับผม Ackerman Shop นะครับผม ตอนนี้ก็ทางร้านเรานะครับ ได้มาเปิดดิสเป็นดิสใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าจากดิสเดิมเนี่ย เราโดนยิงนะครับ หนักมากจนเละนะครับ ไม่รู้ว่าเออช่างมันนะครับ ผมไม่พูดดีกว่า ปล่อยมันนะครับ ก็ดิสนี้ก็จะกลับมาเปิดเป็นดิสใหม่แล้วนะครับ ก็มีระบบยศอะไรปกติแบบดิสอื่นเขาแล้วสักทีนะครับ เพราะว่าดิสผมมันโล่งมากแบบว่าไม่มีระบบป้องกันหาเหวอะไรเลยนะครับผม แบบว่าโล่งจัดอ่ะเขาก็เลยยิงฟรีเลยเด็กแบบเป็นดิสทดลองยิงอ่ะ เออ อ่า ตอนนี้ก็กลับมาเปิดใหม่แล้ว เพิ่งโดนมาเมื่อวานแล้วก็มาเปิดเลย โดนปุ๊บเปิดเลยก็ตอนแรกว่าจะแก้แหละ แต่แก้แบบมันน่าจะยากพอสมควรนะ ผมก็เลยเออสร้างใหม่ดีกว่า ก็สำหรับลูกค้าเก่าๆนะครับ ที่ดิสผมหายหรือแบบเอ้ยเอ้ยร้านแม่งหายไปไหนวะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่ได้บิดนะสำหรับใครที่ซื้อแบบพวกเนี่ยดีแลนที่แบบซื้อไปเจ็ดสิบสี่ท่าน แบบว่าอยากรีคีย์ลงวินโดว์มาใหม่อะไรเงี้ย อยากรีคีย์เนาะเออแต่แบบเอ้ยร้านแม่งหายว่ะแม่งบิดกูหรือเปล่า ก็ไม่ได้บิดนะครับ ก็ใน YouTube ใน YouTube ก็ไปเปลี่ยนลิงก์ดิสเป็นดิสใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับผม อ่ะนี่นี่อ่ะวิดีโออ่ะคลิปพวกนี้ตอนแรกมันจะเป็นดิสเก่าอยู่นะครับ ผมก็แปะลิงก์ดิสใหม่ไปให้แล้วนะครับผมเนี่ย Discord ใหม่นะ ผมก็ไปแปะให้หมดแล้วนะครับ แปะลิงก์ดิสให้หมดแทบทุกคลิปครับ ยกเว้นคลิปเก่าๆคลิปพวกนี้ยังไม่ได้แปะแล้วนะครับ มันเก่ามาก อันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็ไปแปะลิงก์ดิสใหม่ อ่า ตั้งแต่คลิปนี้ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีใครดูละ แปะลิงก์ดิสตัวใหม่นะครับ ก็เปิดใหม่เลยนะครับ ก็สำหรับเว็บไซต์ก็ยังซื้อขายได้ปกตินะครับ ไม่ได้โดนแบบว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็สามารถซื้อขายได้ปกตินะครับผม CMD ก็รอตัวใหม่ได้เลยครับ เป็นสายแข็งนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการอัพค่าอากิระหรอก แต่ว่าสำหรับผมมันครบเครื่องกว่าอากิระเนาะเออแต่ว่าคอมผมมันผมไม่ใช้อ่ะ เพราะว่าผมชอบสไตล์แบบลั่นๆอ่ะ แบบตายง่ายช่างมันครับ ไม่ต้องการหัวแข็งหรอกแบบใช้ฝีมือเอา บางทีมันก็แข็งบ้างไม่แข็งบ้าง ตัวผมแบบที่แบบปรับใช้เองนะครับ ทันจิโร่ก็ปิดการขายไปแล้วนะ ผมก็น่าจะเอาออกแล้วนะครับสำหรับตัวลบประวัติก็ออกเรื่อยๆนะครับผม ก็บางเครื่องก็ลบเกลี้ยงเลย บางเครื่องที่แบบป้องกันเยอะชิบหายลบ บางหมวดหมู่ก็ลบไม่ออกนะครับ บางเครื่องลบออกแบบแทบหมดนะครับ โดยเฉพาะ Windows Custom แบบคล้ายของผมแบบเนี้ย เออ kernel เนี้ย ลบหายหมด เพราะว่ามันไม่มีระบบป้องกันอะไรภายในเครื่องเลยนะครับ นี่ สำหรับส่วนของแคกนะครับผมก็จะอัพลงเรื่อยๆผมเพิ่งอัพไปนะครับ ก็อัพลงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็น่าจะอัพเสร็จหมดแหละนะครับผมโอเคสำหรับตัว ReShade ก็น่าจะเอาลงทีหลังนะครับ อ่า ticket มาสี่คนละโอเค กดกดเข้าดิสมาไม่เห็นห้องนี้นะครับ ต้องกดรับยศเข้ามารับยศตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนมารับยศตรงนี้ก่อนนะครับ ท่านก็จะได้ยศเห็นห้องปกติแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะ ไม่ได้บิดนะครับผม เนื่องจากดิสเก่าผมโดนถล่มหนักมากนะครับ ก็ไม่ไม่พูดดีกว่าปล่อยไปนะครับอ่ะสำหรับคิงตันนะครับ ตอนแรกว่าจะอัพเมื่อวาน แต่ว่าเกิดปัญหาดิสพังซะก่อน ผมก็เลยทำการเบรก stop ไว้ก่อน เพื่อที่มาทำการเปิดดิสใหม่ แก้ไขใหม่ ให้มันระบบป้องกันดียิ่งขึ้นนะครับ ในห้องก็จะเพิ่มตัวหมกเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ขายไปแล้วสิบ สิบแปดอ่ะสิบแปดกับคนนี้ผมลดให้คนล่าสุด โอเค ไปสิบแปดท่านนะ คนที่สิบแปด แปด แปด แปดท่านเลยนะครับ ก็จะได้ไฟล์ไปรันเองนะครับ ไม่ขึ้นประวัติ อ่า ก็สอบถามได้ใน ticket ครับ กดตรงนี้เข้ามา ticket กดได้เลยนะครับทำห้องใหม่อะไร mod ใหม่แล้ว TikTok เอาลงแล้ว ตอนแรกจะมีแค่ YouTube แล้วนี่มี TikTok TikTok ก็ทำมานานแล้ว สมัยโบราณโบราณ เอาไว้ลงคลิปพวก อาร์ วี อ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นละ โอเคนะครับผมก็อย่าลืมลูกค้าเก่านะครับ ที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเข้ามาดูเข้าดิสผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนร้านเรามาโดยตลอดนะครับ เราก็ยังเปิดขายอยู่ต่อไปนะครับ เพราะว่ามันต้องแบบว่าวงการ FiveM มันการแข่งขันมันสูงนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้แข่งขันกับใครหรอกแบบว่า เออ ขายคนเดียว แอดมินคนเดียว ตัวคนเดียวแบบชิวๆเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้อยากอะไรแบบ แบบว่าไปมีเรื่องอะไรกับใครที่เป็นร้านองค์ร้านอื่นนะครับ ก็ตามนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็มีคนน่าจะยังไม่ส่วนมากก็น่าจะยังไม่มีคนรู้นะครับ แต่ว่าดิสผมหายผมบิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้ามาดิสใหม่ได้เลยนะครับ เพิ่งสร้างสดๆร้อนๆน่ะ เมื่อวานน่ะนะ สร้างสร้างเมื่อวานประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง สร้างเสร็จก็โอเค มีห้องอะไรปกติเป็นทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็สั่งทำก็สามารถเข้ามาสั่งทำได้ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าผมไม่หลับนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงเสร็จ ไม่รอถึง สองสาม วันเหมือนร้านอื่นนะครับ แล้วก็ลืมบอกนะครับ จริงๆค่าขาวเนี่ย ค่าขาวมันก็คือเลขเนาะ ปรับเลขลิกิดิต ผมไปดูร้านอื่นที่เขาแบบทำสั่งทำขายอะไรเงี้ย ค่าขาวเนี่ยเวลากดรันนะมันจะใช้เวลารันนิดนึงนะครับ ไม่ว่าท่านจะคอมแบบแรงเหมือนผมแบบ เออ ต่อให้คอมเนี่ย คอมผมก็แรงนะ เวลารันเนี่ย รันดีแลนเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สามสี่ วิได้ บางครั้งก็ สิบยี่สิบ วิ คอม คอมลูกค้าที่ไม่ค่อยแรงมากมารันนะครับ ประมาณ โอ้ เกือบ เกือบนาทีอะครับ แบบว่ากดรันปุ๊บแล้วรอมันปรับค่าโหลดค่าเนาะ นั่นแหละ เออ สำหรับใครที่ไปซื้อค่าขาวมาแล้ว เอ้ย กดรันปุ๊บเสร็จปั๊บ อันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่าข้างในนี้บางครั้งอาจจะไม่มีค่าเลย หรืออาจจะมีแต่ไม่ปรับหรือค่าน้อยมาก ที่แบบกดรันแล้วเสร็จภายในตอนนั้นเลยนะครับ โอเคเนาะ ออเดอร์ล่าสุดของทางร้านนะครับ เป็นออเดอร์ที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาอัพค่าเพิ่ม เพราะว่าเขาสั่งทำล่าสุดไปสาม เอ้ย สามร้อยบาท สามร้อยสามสิบ อ่า แล้วก็มีต่างชาติเขาก็มาสั่งทำด้วย แต่เขาเล่นเซิร์ฟไทยนี่แหละ เล่นพวกเซิร์ฟ roleplay นะ ไอ้คอมเขาก็แรงเนี่ย เขาเอาไปก็ก็ happy ดี ending ปกติเลยนะครับผม อ่า นี่ก็มาอัพเพิ่ม สองร้อย ผมก็อัพค่านะครับ ผมมีค่าที่แบบได้สูงสุดแค่ สองพัน นะครับ ย้ำนะครับ แค่ แค่นี้เลย ถ้าคุณไปเจอร้านอื่นที่แบบเขาสั่งทำค่าขาวนะครับ ย้ำนะครับ ค่าขาว ถ้าไปเจอร้านสั่งทำที่ค่าขาวราคาเกินนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้ม ถ้าเกิน สองพัน ไปท่านไม่คุ้มแล้ว สำหรับผม สองพัน นี่คือเป็นการปรับที่สุดแบบสุดๆที่ผมปรับมาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครสั่งทำหรอก มันก็มีบางคนที่เขามาสั่งทำแล้วเขาบอกว่าขอค่าแบบ สองสามพัน เนี่ย ผมก็บอกไม่ ไม่ต้องขนาดนั้น เอาสักประมาณ พันห้า เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าผมตั้งราคาไว้ สองพัน จริงๆ มันก็ไม่ถึงหรอก ผมก็จะให้ลูกค้าบอกลูกค้าไปเลยว่าห้ามเกินนี้เท่านั้น อ่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อย ห้ามเกิน สองพัน ถ้าเกินแล้วไปเจอร้านอื่นที่ราคาเกินนี้เป็นหมื่นสองหมื่นในนี้ ค่าดำยังพอว่านะครับ ที่แบบราคานั้นแล้วแบบเอาไปขายอะไรเงี้ย เออ แต่ก่อนผมก็ไปดูของพวกร้านดังๆที่มันทำค่าดำเนาะ ราคานั้นสมเหตุสมผลแหละเอามาขาย ก็เครดิตดีมาขายมันก็คุ้มเกินต้นทุนอยู่แล้ว อันนี้สำหรับผมถ้าเล่นเองหรือยังไงเนี่ย ถ้าเป็นค่าขาวเนี่ย ราคาแค่นี้พอนะครับ ถ้าเกินนั้นคือจบนะครับ คนโดนหลอก แล้วก็ การสอนทำเนี่ย ได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ เนี่ยส่วนมากก็จะเป็น ยู ไอ นะ ไม่ขึ้นประวัติ ผมก็ทำแยกไปรันแบบสองแบบก็แบบ แบบปกติที่ผมรันปกติเลย อันนั้นไม่ขึ้นเลย โปรแกรมกด X เช็คเช็คแบบ ต่อให้ยกคอมไปให้เขาเช็คก็ไม่เจออะมันมันเหมือนไม่รันอะไรอะครับ clean จัดอ่ะแล้วก็อีกแบบผมก็จะทำเป็นแบบ PowerShell ไปให้ลูกค้าด้วย แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าที่จะรันนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้เนาะดิ Discord ใหม่ เออ ไม่ใช่ร้านใหม่หรอก มันก็เปิดมาห้าหกเดือนแล้วแหละ ในเว็บไซต์ก็เข้ามาดูอะไรได้ปกติซื้อได้ ผมแค่ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าอันนี้ ก็ขายไปแล้วห้าร้อยกว่าชิ้น ส่วนมากก็เป็นเนี่ยยศ แอล วี มัด Reshade ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าผม ผมมองว่ามันไม่ใช่ร้านที่แบบขาย Reshade ตั้งแต่แรกนะ โอเค อันนี้ก็อาร์ไนก็ปรับราคามาเป็นหนึ่งร้อยถ้วนละ อันนี้ก็จะเอาออกปลดแล้วไม่ได้ละ เก่า บางอันที่มันใช้ไม่ได้ผมก็จะเอาออกเว็บแล้วนะครับ ของแคกตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยหันมาสนใจในด้านของแคกเพราะว่าส่วนมากลูกค้าหลังๆมาเนี่ย จะเป็นของจากร้านผมโดยตรงก็คือ เขาต้องการแบบว่า ไม่ใช่โปรแล้วในยุคนี้ เพราะว่าคอมบางคนก็แรงอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้อยากใช้โปรนะอ่ะ แล้วก็ห้องอีกห้องนึงที่ผมยังไม่ได้เอาใส่ก็คือห้องสอนลง Windows ผมรับลงรับสอนลงนะครับ เตรียมแฟลชไดรฟ์มาเลยแปดกิกขึ้น เนี่ย kernel เนี่ย kernel โอ เอส ไม่มีนะ นี่ ไม่มีนะ สแกนไวรัสสแกนไวรัสนี่ไม่มี ลื่นๆเลย process อันนี้ก็เปิด FiveM ไว้อยู่ ดู process หนึ่งร้อยสาม จากเดิมที่ผมลง Windows แบบสิบปกติก็จะประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ แบบพร้อมเปิดเกมแล้วนะ เปิดเกมแล้ว ประมาณนี้เลย ก็ไม่ได้ไปเปิดอะไรอีก เอฟ พี แค่แรมนะครับ เมนบอร์ดไม่ปรับนะครับ รับสอนแค่ลง Windows นะ สอนลงนะครับ จำแฟลชได้มาเลยร้อยเดียว สอนลง ไม่ว่าท่านจะอยากลง Windows ไหนสอนได้หมดยกเว้น Atlas นั้นไปดูลงเองได้เลยมันง่าย Atlas อะ